เออเนาะมันวันนี้รู้สึกมันฮึกมันเหิมเหลือเกิน เออ วันนี้รู้สึกฮึกเหิมนะคะ แล้วก็ดูอ่า ดูมีความรู้สึกว่าวันนี้รู้สึกฮึกเหิม เพราะว่า อ่า ได้ความมั่นหน้ามั่นโหนกมาจากวันศุกร์ที่ผ่านมา อ่า ได้ไหมมีใครได้ไหม สวัสดีค่ะ ว่าไงเธอ จันใครอะไร สวัสดีอ่ะคุณจันจิลาพิมพ์มาว่าเจ๊คืออะไร พิมพ์มาเจ๊อย่างเดียวไม่ได้นะ เออ เออ อ่ะ อยากถามอะไรหรือ เออ อยากจะสอบถามอะไรก็พิมพ์ขึ้นมาได้นะ อ่ะ พิมพ์เจ๊มาอย่างเดียวดิฉันแบบตกใจนะ เออ มันเหมือนมีอะไร หรือเปล่าเนาะเออ พิมพ์เจ๊อย่างเดียวหวัดดีค่ะ ตามตลอดค่ะเจ๊อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เสียง อ่า เสียงชัดนะ คุณแม่ อ่า ในเรื่องของเสียงภาพชัดนะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากเมตตากรุณามุทิตา ดิฉันหน่อยนะคะ เออ ขอคนละแชร์สองแชร์ก็ยังเออแชร์ครึ่งแชร์ก็ยังดีเนาะเออ อ่า อย่างน้อยก็ได้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ยอดเอ่อฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แค่นี้พอนะคะ ไม่ขออะไรมากมาย เออ แต่ถ้าถ้าได้ถ้าขอได้เลขไม่ค่อยกระจายเท่าไหร่ อ่ะ ขอบพระคุณมากๆนะ คุณแม่ขาอ่ะ แปดเก้านะแปดเก้าห้าแปดเก้าวันนี้ลายมือไม่ค่อยสวยเลยอ่ะ อืม เออไม่เป็นไรเนาะ อ่ะเก้าแปดสอง เนี่ย คือวันนี้ดิฉันคิดว่า ไม่สองสองก็แปดแปดนี่แหละ ถ้ามันเบิ้ลน่ะ เอาจริงๆนะเธอมา เออ อ่ะ โอเค ก็สนุกสนานกันไปนะ คุณแม่อย่าไปซีเรียสมากนะคะ เออ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็ใช้สติทุกครั้งในการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ ไม่ว่าจะอ่าจะเป็นลาวพัฒนาหรือว่าแนวทางในเรื่องของ อ่าอื่นๆอีกมากมายนะคะ รัฐบาลนู่นนี่นั่นอะไรก็เหมือนเหมือนกันทั้งนั้นนะคะ มันคือการเสี่ยงโชคนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วมันก็มีได้มันก็มีพลาดกันบ้างนะ เออ